สวรรค์บนดินแบบนี้นะครับ ที่นี่คือ Kirimaya Residence Atta the Condo ครับ คอนโดพร้อมตกแต่งสุดหรูระดับโรงแรม 5 ดาว บนทำเลที่สวยที่สุดในเขาใหญ่ ริมทะเลสาบเพียงแห่งเดียวครับ ด้วยคอนเซปต์ single corridor นะครับ ทุกห้องที่นี่จะสามารถมองเห็นวิวของอุทยานเขาใหญ่ และก็ทะเลสาบที่สวยงามครับ ทุกห้องนะครับจะได้รับการดูแลรักษาตามมาตรฐานโรงแรม 5 ดาวครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็ยังได้รับผลตอบแทนการเช่าอีก ทั้งยังได้รับสิทธิ์นะครับในการใช้บริการต่างๆ ภายใน Kirimaya Resort อย่างเช่นกอล์ฟ สปา และห้องอาหารต่างๆ เป็นต้นครับ ชมห้องตัวอย่างบนทำเลจริงได้แล้ววันนี้นะครับ ที่ Kirimaya Residence Atta the Condo 022570337 Kirimaya Residence Atta the Condo Life Above Heaven on Earth.